ตัวของเซต Watchmaker นะครับซึ่งมี mechanic เล่นกับเรื่องของ Break Effect ของตัวละคร ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่า 2 เซตนี้นะครับเป็นเซตที่ดีมากๆสำหรับตัวของDr.Ratio แล้วก็ Ruanmei ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาลองคุยกันนะครับว่าไอ้2เซตนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันดีสำหรับ 2 ตัวละครนี้จริง ๆ หรือเปล่าเนาะแล้วก็สำหรับตัวละคร carry ตัวอื่นเนี่ยมีตัวละคร carry ตัวไหนที่น่าสนใจในการหยิบ 2 เซตนี้มาใช้งานบ้าง เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้สามารถบริหารทรัพยากรนะครับใช้พลังงานบุกเบิกได้อย่างคุ้มค่านั่นเองเนาะอ่ะพอทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามัวรอช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ มาเริ่มต้นจากเซต Pioneer ก่อนละกันนะครับ เซตนี้นะครับสำคัญทั้งในส่วนของเซต2แล้วก็เซต4เลยเนาะ มาดูที่เซต2กันก่อนละกันนะครับ เซต2ของ Pioneer นั้นเป็นเรื่องของการแจก damage bonus ให้กับตัวละครเพิ่มขึ้น 12%เมื่อตัวละครเนี่ยทำการโจมตีใส่ monster ที่มีการติดสถานะ debuff อยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ 12% damage ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่ประมาณนึงเนาะถ้าเพื่อนๆลองเทียบกับเซตอื่นๆนะครับที่มีเรื่องของการแจก damage bonus คล้ายๆกัน ยกตัวอย่างเช่นเซตลม เซตน้ำแข็ง เซตไฟ เซตไฟฟ้าอะไรแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของการแจก damage bonus คล้ายๆกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วแจกอยู่แค่ 10%เท่านั้นเอง เพราะงั้นหมายความว่าเซต Pioneer เนี่ยสามารถแจกได้มากกว่า เพียงแต่ว่ามีการเพิ่มเงื่อนไขเข้ามานะครับก็คือ monster ที่เราทำการโจมตีใส่เนี่ยจะต้องเป็น monster ที่มีการติด debuff อยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไรมากมายนะครับ เพราะอย่างที่เราเข้าใจรู้กันดีเนาะว่าทีมส่วนใหญ่เนี่ยของ Honkai Star Rail ก็มักจะนิยมใส่เป็นตัวของเพล่าแล้วก็ซิลวูฟกันหลาย ๆ ทีมกันอยู่แล้ว ซึ่งเพล่าและก็ซิลวูฟเนี่ยมีความสามารถในการแปะสถานะลด defense ใส่ตัว monster ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของ debuff เหมือนกัน นั่นหมายความว่าทุกตัวละคร carry ที่เราใส่เป็นตัวของเพล่าและซิลวูฟเนี่ยก็สามารถเข้าถึงเซต2ของเซตนี้ได้สบายๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีสำหรับเซต2ของเซตนี้เนี่ยก็คือเซตนี้มันแจก damage bonus แบบไม่ fix ธาตุนะครับทุกตัวละคร carry ทุกธาตุสามารถหยิบเซตนี้ไปใช้งานได้หมดเลย ต่างจากเซตลมเซตไฟเซตไฟฟ้าหรือว่าเซตอื่นๆทั่วๆไปใช่ไหมที่เวลาเรื่องของการแจก damage bonus มามันแจกเป็นธาตุเฉพาะใช่ไหมครับเซตลมก็แจก damage ธาตุลมเซตไฟฟ้าก็แจก damage ไฟฟ้า เพราะงั้นก็เราก็ได้ไม่ได้สามารถเอามาใช้กับตัวละคร carry หลายๆตัวได้ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยสามารถแจกให้กับทุกตัวละคร carry ทุกธาตุได้ นั่นหมายความว่าพอเราฟาร์มดันนี้เนี่ยก็สามารถเอาเซตนี้เนี่ยไปใช้กับใครก็ได้นั่นเอง เพราะตัวละคร carry หลาย ๆ ตัวนะครับหลังจากนี้ไปก็อาจจะมีเห็น combo การยำเซต2อันนี้คู่กับเซตอื่น ๆ ทั่ว ๆ ไปเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับส่วนเซต4อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับก็จะมีเรื่องของการแจกค่า cri rate เป็นพื้นฐานอยู่ที่ 4%แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ทำการโจมตีใส่ monster ที่มีการติดสถานะ debuff อยู่ตัวละคร carry ของเราก็จะมีค่า critical damage ที่แรงมากขึ้นเนาะถ้าโจมตีใส่ monster ที่ติด debuff แค่ 2 อัน ก็จะมีค่า critical damage แรงขึ้น 8%แต่ว่าถ้าตีใส่ monster ที่มี debuff 3 อันเนี่ย ก็จะได้ค่า critical damage สูงสุดถึง 12%เลยทีเดียว นอกจากนี้ถ้าตัวละคร carry ของเราโจมตีใส่ monster แล้วก็มีการแปะ debuff ใส่ตัว monster ได้ด้วยเนี่ยนะครับ ไอผลด้านบนทั้งหมดเนี่ยก็จะคูณ 2 ขึ้นไปเนาะทำให้เราได้ cri rate ได้สูงสุดถึง 8%แล้วก็ critical damage เนี่ยเราก็จะได้สูงสุดถึง 24%เลยนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าโดยรวมแล้วสำหรับเซต4ของ Pioneer อันนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเราสามารถใช้ประโยชน์จากเซต4ได้ครบถ้วนจริงๆเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่า monster ควรจะต้องมี debuff ติดตัวทั้งหมด3 debuff นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวละคร carry ที่สวมใส่เซตนี้เนี่ยก็ควรจะต้องมีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ monster ด้วย เพราะถ้าเราไม่ใช้ครบเนี่ยนะครับปริมาณ stat ที่เราได้มันถือว่าน้อยมากๆจริงๆเนาะ cri rate ก็ได้แค่ 4%เท่านั้นเอง แล้วก็ค่า critical damage เนี่ยก็ได้แค่อย่างมาก 12%ใช่ไหมซึ่งตีรวมเป็นค่า critical value อยู่ที่ประมาณ 20%ซึ่งถ้าเทียบกับเซตอื่นๆอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นเซตที่มีการแจกค่า cri เหมือนกันใช่ไหมครับ เช่นตัวของเซตน้ำแข็งอะไรแบบนี้เซตน้ำแข็งมีการแจกค่า critical damage ให้เราไปเลยนะครับอยู่ที่ 25%ก็จะเห็นว่าเซตน้ำแข็งเนี่ยโดยภาพรวมและแจก stat ได้เยอะกว่า ดังนั้นหมายความว่าเซต Pioneer เนี่ยจะดีมากๆจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราได้ใช้งานประโยชน์จากเซตนี้ทั้งหมดแบบจริงๆเนาะอ่ะคำถามต่อมาคือแล้วมีใครบ้างนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์จากเซตนี้ได้ แน่นอนที่สุดนะครับตัวละครที่เรามักจะขึ้นมาเป็นตัวแรกเลยก็คือตัวของ Dr. Ratio ใช่ไหม Dr. Ratio มี mechanic เล่นกับเรื่องของ debuff อยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ passive ด้วยที่มีส่วนช่วยในการที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการกด skill ต่อสู้ใส่ monster ใช่ไหมครับมันจะมีโอกาสพื้นฐาน 100%ที่ตัวของ Dr. Ratio จะสามารถแปะสถานะลดค่าต้านทานธาตุของ monster ได้เป็นเวลา 2 turn คำถามต่อมาคือแล้วเซตนี้เนี่ยมันแรงกว่าเซตเดิมๆที่เรามีอยู่แค่ไหนใช่ไหมครับก็เป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบ damage ของ Dr. Ratio ที่ใส่เป็นเซตใหม่อันนี้ คู่กับตัวของ4จินภาพ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า damage ที่ได้มาจากเซตนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วแรงกว่า4จินภาพราวๆประมาณ 4-5%ซึ่งส่วนตัวพอจอมองว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะครับนั้นหมายความว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ฟาร์มในส่วนของ relic ให้กับตัวของ Dr. Ratio ได้ดีมากๆแล้วทำค่า cri value ต่างๆ ATK ต่างๆ speed ต่างๆ ได้ดีมากๆแล้วเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นเซตนี้เลยนะครับเพราะว่า damage โดยรวมที่เราได้เพิ่มเติมมามันก็ไม่ได้เยอะ และถ้าลองนั่งคิดไปลึกๆอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ การที่Dr.Ratio จะสามารถใช้งานเซตนี้เนี่ยได้แบบเต็มที่จริงๆ การกด skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งของ Dr.Ratio เนี่ยก็ต้อง trigger ในส่วนของ passive ที่มีเรื่องของการลดต้านของศัตรูด้วยใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีการ trigger ในส่วนของ passive ตรงนี้เนี่ยเซต4ของเราก็จะไม่ได้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่ง monster ใน MOC เนี่ยทุกคนก็ต้องอย่าลืมเนาะว่ามันมีค่าต้านสถานะด้วย นั่นหมายความว่าต่อให้ตัวของ Dr.Ratio จะมีโอกาสพื้นฐาน 100%ในการแปะ debuff ใช่ไหมพอเจอกับค่าต้านสถานะตรงนี้ไปเนี่ยนะครับโอกาสที่Dr.Ratio จะสามารถแปะ debuff ได้มันก็จะลดลง เพราะงั้นโดยรวมแล้วไอ้104%ตรงนี้ค่อนข้างจะ over estimate จนเกินไปนะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันจะค่อนข้างต่ำกว่านี้พอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นก็อย่าไปหาฟาร์มเลยละกันนะครับแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่เนาะตอนนี้ยังไม่ได้ฟาร์มของให้Dr.Ratio เนาะก็เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตทางเลือกหนึ่งที่สามารถหยิบมาใช้งานได้นะครับแล้วนอกเหนือจากDr.Ratio มีใครที่สามารถหยิบมาใช้งานได้อีกเนาะก็ที่แนะนำก็จะมีอีก 2 ตัวละครด้วยกัน ตัวละครแรกนะครับที่แนะนำมากๆเลยก็คือตัวของโทปาสนะครับ ที่โทปัสสามารถใช้งานเซตนี้ได้ดีมากๆเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าtalent ของตัวโทปัสมีการแปะสถานะ Proof of Depth ใช่ไหมครับซึ่งสถานะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็น debuff นะครับแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสพื้นฐานในการแปะด้วย ขอแค่ว่าโทปัสเข้ามาในทีมปุ๊บใช่ไหมครับก็จะมีการแปะสถานะนี้เข้าใส่ตัวของ monster โดยทันที ก็หมายความว่าตัวของโทปัสนั้นสามารถ proc เซตนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองดู damage เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่าเซต4 Pioneer ซึ่งเป็นเซตใหม่เนี่ยแรงเทียบเท่ากับเซต4โจมตีต่อเนื่องเลยทีเดียวเนาะนั่นหมายความว่าเซตนี้เนี่ยพอจะเป็นทางเลือกให้โทปัสได้ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้ฟาร์มของนะครับอีกตัวละครหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวของเวลนะครับเวลก็มี skill ต่างๆ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เกิด debuff ใส่ตัวของ monster เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ debuff ลดความเร็ว debuff เรื่องของการสถานะกักขังอะไรแบบนี้ซึ่งเดิมทีเนี่ยเวลเนี่ยใช้เป็นในส่วนของ 4 จินภาพใช่ไหมครับ ซึ่งปัญหาหลักๆของเซต4จินภาพเลยก็คือไอสถานะกักขังที่จะทำให้เราได้ค่า critical damage เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ย โดยภาพรวมแล้วมันสามารถทำได้ยากใช่ไหมมันต้องรอ skill ultimate ของเวล มันต้องใช้ผ่านในส่วนของ skill เทคนิคของเวลอะไรแบบนี้นั่นหมายความว่า uptime ของมันก็อาจจะไม่ได้100%อะไรมาก แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเซตใหม่เนี่ยนะครับ เราจะสามารถเข้าถึงค่า critical ต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆ มันเป็นแค่เรื่องของการที่ว่า monster ติดสถานะ debuff เฉยๆ ซึ่งเป็น debuff อะไรก็ได้นะครับ ลด defense ก็ได้ ลดความเร็วก็ได้ หรือว่าจะเป็นสถานะกักขังอะไรอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมี 3 ตัวละครด้วยกันเนาะที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้ใส่นะครับ ก็จะมีตัวของ Dr. Ratio เวลแล้วก็ตัวของตัวปาสแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเซตนี้เนี่ยมันเป็นแค่เซตทางเลือกเฉยๆนะครับ ใครที่มีเซตเดิมดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะคำถามต่อมาคือแล้วมีตัวละครตัวอื่นที่สามารถใช้งานได้ไหมใช่ไหมครับ ก็พอจะมีเหมือนกันเพียงแต่ว่าความน่าใช้ก็จะลดลงมาแล้ว มีตัวละคร carry หลาย ๆ ตัวเหมือนกันเนาะที่สามารถเอาค่า critical แล้วก็ค่า damage bonus ที่เซตนี้แจกเอาไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวละคร carry เหล่านั้นเนี่ยก็สามารถแปะ debuff ใส่ตัวของ monster ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นตัวของฮิเมโกะใช่ไหมครับที่ skill ต่อสู้ของเขามีโอกาสพื้นฐานในการแปะสถานะเผาไหม้ หรือว่าตัวของน้องฮุกนะครับก็มีโอกาสในการแปะสถานะเผาไหม้เช่นเดียวกัน หรือว่าตัวของเซอร์วัลเองนะครับ skill ต่อสู้ของเขาก็สามารถแปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้อีกเหมือนกัน ดังนั้น 3 ตัวละครนี้ก็สามารถหยิบเซตนี้ไปใช้งานได้ แต่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับ 3 ตัวละคร carry ที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเลยนะครับว่าเซตนี้เป็นแค่เซตทางเลือกเฉยๆเนาะใครที่มีเซตเดิมๆที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็เซตนี้ก็ไม่น่าเปลี่ยนมาใช้งานสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเซตต่อมานะครับก็จะเป็นเซต Watchmaker ใช่ไหมครับเซต2มีเรื่องของการแจกค่า break effect ให้กับตัวละคร 16%แล้วก็เซต4เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเซต Hacker Space เลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ทำการกด skill ultimate ซึ่ง skill ultimate นั้นเนี่ยเป็น skill ultimate ที่ลงหัวเพื่อนของเราเนาะไม่มีการทำ damage ใส่ตัวของ monster เพื่อนร่วมทีมของเราก็จะได้ค่า break effect เพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 2 turn เนาะซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยยังหาตัวละครสวมใส่เซตนี้ได้ดีค่อนข้างลำบากอยู่ประมาณนึงนะครับถามว่า Ruanmei สามารถใส่ได้ไหมก็โดยรวมก็สามารถใส่ได้เหมือนกันก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ Ruanmei ทำค่า break effect ได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเทียบกันในเรื่องของ buff break effect กับเรื่องของ buff speed เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้ว buff speed อาจจะมี value สูงกว่า buff break effect นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะ buff break effect ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราทำการเบรกเกราะของ monster ได้เท่านั้นใช่ไหมซึ่งเวลาเราเล่น MOC อะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้สามารถเบรกเกราะ monster ได้บ่อยขนาดนั้นเนาะเพราะงั้นตัวละคร support ที่จะหยิบเซตนี้ไปใส่จริงๆเนี่ยนะครับตัวละคร carry ที่ตัวละคร support เหล่านั้นจะไป sup ก็ควรจะต้องมี mechanic เล่นกับเรื่องของ break effect เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาตัวของ Ruanmei ไปเล่นคู่กับตัวของซุยอี้ใช่ไหมครับซุยอี้มีความสามารถในการเล่นกับเรื่องของ break effect อยู่แล้ว Ruanmei ก็สามารถใส่เซตนี้ในการซับตัวของซุยอี้ได้ ซึ่ง Ruanmei ก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการทำให้ break effect ของตัวเองเนี่ยสามารถ build stat ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมส่วนซุยอี้ก็ได้ break effect ไปฟรีๆ 30%ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนในกรณีอื่นๆเนี่ยการใส่เซต Hacker Space มักจะดูดีกว่าเนาะถ้าในเรื่องของ stat ที่เป็นspeed มันดูดีกว่าเรื่องของ break effect ใช่ไหมครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวละคร support หลายๆตัวก็อยากจะทำ speed ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นตัวละครประสานตัวไหนก็อยากจะทำ speed อยู่แล้ว ซึ่งไอเซต Hacker Space เนี่ยเซต2มันมีเรื่องของการแจก speed ใช่ไหมครับก็ช่วยทำให้เราสามารถทำ speed ได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราจะเปลี่ยนจากเซต Hacker Space มาเป็นในส่วนของ Watchmaker เนี่ยเราก็ต้องไปนั่งเสีย stat ในการฟาร์ม speed คืนไปอีก ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเหมือนกัน ดังนั้นส่วนตัวพอจอแนะนำว่าเซตนี้เนี่ยณปัจจุบันยังไม่ค่อยมีคนที่น่าสวมใส่สักเท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆ รอดูต่อไปนะครับว่าตัวละครในอนาคตจะมีตัวละครที่เล่นกับเรื่องของ Break Effect เยอะมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันเยอะมากขึ้นเนี่ยเซตนี้ก็อาจจะมี value ที่สูงมากขึ้นโดยรวมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับ 2 เซตนี้โดยสรุปก็คือเป็นเซตที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับก็มีตัวละครหลายๆตัวที่สามารถหยิบไปใช้งานได้เซต2เนี่ยถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็นเซตที่ค่อนข้าง universal ใช่ไหมครับแพลเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแจก damage bonus ซึ่งทุกตัวละครทุกธาตุก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ ส่วนเซต Watchmaker นะครับก็เซต2ก็เป็นเรื่องของการแจกค่า break effect ก็หลายๆตัวละครที่เล่นกับเรื่องของการเบรกก็สามารถหยิบเซตนี้ไปใช้งานได้อีกเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเรื่องของเซต4เนี่ยค่อนข้างจำกัดอยู่บางตัวละครนะครับก็จะมีตัวละครตามที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีเซตเดิมๆที่ดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาใช้งานเซตนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะจะไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ